ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ถูกรางวัลที่ ห้า หลายใบมากๆ วันนี้นะครับเราก็ได้เห็นทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะครับ ได้มีการเผยว่ามีแฟนคลับเนี่ยเดินทางมาทำบุญที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ซื้อเลขทะเบียนรถของตัวเองในงานบุญนะครับ ถูกรางวัลที่ห้าครับทุกคน แล้วตอนนี้เห็นบอกว่านำมาลัยน้ำใจเนี่ยมามอบให้กับน้องด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะ แล้วก็วันนี้เราเห็นนะครับบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปไหว้นะครับทางด้านศาลแม่ฮันนี่ด้วยใช่ไหมครับวันนี้เนาะ แล้วก็เลขที่พระเอกเนี่ยได้มีการจด โอ้ไม่ใช่จดดิจุดธูปนะครับ เลขน่าจะเป็นเลขห้าแปดเก้านะครับสำหรับวันนี้เนาะที่เราได้เห็นกันนะครับ ก็ดวงใครดวงมันก็แล้วกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยดวงดีกับน้องบ่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูกเลขท้ายบ้างนะครับ หรือบางคนนะครับก็ถูก รางวัลบ้างในแต่ละงวดที่แบบว่าจดไว้ เวลาที่น้องเนี่ย จับอะไรแบบว่าอย่างงวดที่แล้วก็เป็นทางด้านฐานพระของแม่หน่อยนะครับ ที่ออกไปนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าแฟนคลับที่รักน้องเนี่ยส่วนมากต้องเน้นว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์กับอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็คนที่รักน้องด้วยความจริงใจจริงๆเนี่ยอุ้มมองว่าโชคดีแน่นอนนะครับ คิดว่าแบบนั้นแล้วก็โชคดีแน่นอนครับทุกคน แล้วก็วันนี้ เราเห็นเนาะหลายๆคนก็คือไปหาน้องยกตัวอย่างเลยนะครับ เช่นมีคุณแม่ท่านหนึ่งครับที่ ได้ไปมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องหลังเวทีนะครับ ซึ่งประมาณว่าขายที่ได้ นะครับ แล้วก็มีมีคนไปว่าคุณแม่ คุณแม่ก็โทรมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ว่าลูกอุ้มอิ่มเนี่ยมีคนมาว่าคุณแม่ว่าแม่ให้แค่นี้ทำไมไม่โอน โอ้โหทุกคนสงสารนะครับ อย่าไปเม้นแบบนั้นเลย คุณแม่ท่านอยากเดินทางนะครับ ไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จริงๆแล้วทุกคนการให้รางวัลน้ำใจเท่าไหร่เนี่ย คือ มันเป็นเรื่องของน้ำใจครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราเราไม่ต้องไปบอกว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ทุกคนมันมันคนคือคนที่ให้น้องมีน้ำใจที่ให้น้องเนี่ยก็ถือว่าน่ารักแล้วนะครับผมมองว่าแบบแบบนั้น และวันนั้นทุกคนสังเกตได้ว่าอุ๋งอิ๋งคือต้อนรับคุณแม่ดีมากนะครับ น้องไม่ได้มองเรื่องถึงมาลัยน้องไม่ได้มองถึงจุดนั้นเลยนะครับ น้องมองแค่ว่า มี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมาหาเขาด้านหน้าเวทีนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับเนาะก็ อืมอย่าไปว่าคือส่วนมากอุ้มอิมก็เลยบอกคุณแม่ไปว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ประสงค์ดีซะมากกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเป็น เอฟ ซี น้องจริงๆเนี่ยเขาจะ น้อมรับหมดนะครับ ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปมอบรางวัลน้ำใจให้ประมาณนั้นเลยนะครับ วันนี้อุ้มอิ่มนะครับเพิ่งจัดรายการเสร็จด้วยนะครับม่วนซื่นขึ้นร้อยสามนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้าไปขอเพลงกันวันนี้คนขอเพลงอุ๋งอิงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ นางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ หรือเพลงเก่าของอุ๋งอิ๋งก็คือเลือกเขาสาอ้ายวันนี้เปิดครบทุกเพลงเลยนะครับ ที่ทุกคนไปขอกันนะ ขอบคุณมากมายจริงๆที่เข้ามาแวะเวียนนะครับ มาให้กำลังใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับ น่ารักมากๆ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้เข้ามาดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะบอกกับทุกคนอย่างนี้ครับว่า อุ๋งอิ๋งน่ารักมากจริงๆครับทุกคนอย่างอย่างประเด็นที่อุ้มอิ่มบอกว่าการที่เราไปคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นการบั่นทอนนะครับ คุณแม่เขาอยากคือเขาเขายังไม่เคยเจออุ๋งอิ๋งตัวจริงอะนะครับ ต้องบอกแบบนี้ เขายังไม่เคยเจออุ๋งอิ๋งตัวจริง แล้วก็วันนั้นเนี่ยเขาได้ไปเจอน้อง แล้วก็ไปมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้อง ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณแม่ท่านเนี่ยประมาณว่าขายที่ได้ก็จริง แต่ว่าคุณแม่ท่านเนี่ยเอาไปใช้หนี้ด้วยแบบนี้นะครับ คุณแม่ก็เล่าให้อุ้มอิ่มฟังแบบนี้ นะครับนะน้องเป็นคนที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยครับ ใครจะให้เท่าไหร่อุ๋งอิ๋งดีใจหมด แล้วน้องก็ขอบคุณทุกคนหมดนะครับ น้องเป็นคนแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจดีกว่านะครับเนาะสำหรับคุณแม่นะครับ นะแล้วก็วันนี้น้องไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่นะทุกคน นะครับด้วยบรรยากาศที่วันนี้มีพ่อการชัยมีแม่หน่อยมีพ่อเอกนะครับ ที่ไปร่วม ไหว้ในศาลแม่ฮันนี่ด้วยนั่นเองนะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักครับ ครอบครัวอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นครอบครัวที่ส่วนมากเลยจะติดดินนะครับ ประพฤติตัวยังไง เคยทำแบบไหนเขาก็ทำแบบนั้นนะครับ ทุกคนเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอนะครับ สำหรับพ่อเอกแม่หน่อย นะครับ ทุกคนก็ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อคืนนี้มีน้อง <coughs> ฮักแพงใช่ไหมครับ มาออดิชั่นนะ เห็นว่าบอสโจบอกว่าถามทุกคนว่าเป็นยังไง โอเคไหมเสียง ผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เข้าไปชมน้องกันเยอะนะ สำหรับน้องฮักแพงที่มาออดิชั่นอายุ สิบหก ปีเองทุกคน แล้วก็อุ๋งอิงบอกว่าผ่านด้วยนะ สำหรับคนนี้คืออุ๋งอิงบอกว่าผ่านด้วยนะครับ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไง เห็นว่าทางด้านบอสโจเนี่ยจะเอาน้องไปอยู่กับสาวน้อยสาขาสองด้วย นะครับ เดี๋ยวอุ้มอิ่มจะไปอยู่สาขาสามดีไหมฮะ <laughs> น้องร้องเพราะนะครับ แล้วก็เป็นคนมีความสามารถเนาะเสียงน้องจะออกแนวแบบหมอลำหมอลำเลยนะครับ เสียงแบบ เป็นหมอลำเลยอะนะครับ ต้องบอกแบบนี้ลูกเอื้อนลูกอะไรน้องคือแบบโอ้ทุกคนเด็กอายุสิบหกอะ ร้องได้แบบขนาดนี้อะโอ้โหเนาะผู้ใหญ่อายผู้ใหญ่บางคนยังอายนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าผู้ใหญ่บางคนยังอายกับกับความสามารถของน้องอะ แล้วก็หลายคนเนาะบอกว่ารับเลยรับเลยบอสโจนะครับ รับเลยนะครับ ให้น้องมา มาฝึกอะไรต่างๆใดๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้องก็ เป็นคน มีความสามารถเนาะทุกคน เป็นคนมีความสามารถแล้วก็น่าสนับสนุนนะครับ เสียงร้องแบบแบบอาจจะไม่ได้มีเอกลักษณ์มาก แต่ว่าเป็นคนที่แบบรำเพราะอะ ซึ่งเหมาะกับบริบทที่จะเป็นนางเอกหมอลำ ในอนาคตนะครับ เหมาะกับบริบทนี้ซะมากกว่านะครับ นะ นั่นแหละ ส่วนตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ นะครับ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่า อุ้มอิ่มจัดรายการสองชั่วโมงเต็ม เสียงก็ค่อนข้างจะไปอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าวันนี้เราค่อนข้างจะพูดข่าวเยอะนะครับ โอ้โห ขนาดเราเนี่ยจัดรายการเสียงเรายังจะไปเลยอะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งที่แบบร้องเพลงทุกวันน่ะ นะครับทุกคนน้องต้องออมเสียงนะ แล้วต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย นอนตลอดใช่ไหมครับทุกคน นั่นแหละคือเหมือนกับว่าแม่หน่อยบังคับให้น้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนาะเราใช้เสียงขายเสียงครับทุกคน ก็จะทำให้ นั่นแหละครับ มีปัญหานะ ถ้าเสียงแหบมานี่คือแย่เลยนะ ร้องเพลงไม่ได้อะไรแบบนี้ นะครับ ก็ นะ เอาเป็นว่าส่งกำลังใจครับ ไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ กับคุณแม่ที่ถูกรางวัลเนาะ ต้องบอกว่าดีใจด้วยจริงๆนะ คนที่ถูกรางวัลเนี่ย แล้วเป็นงานบุญน้องด้วยอะนะครับ ก็ถือว่าปังมากๆ แล้วก็น่าจะมีบุญสัมพันธ์กันเนาะ น่าจะมีบุญสัมพันธ์กันกับ อุ๋งอิ๋งนะครับ ดีใจด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากทุกคนดูแลร่างกายสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้อิ่มขับรถอยู่ในกทมนะครับ เดินทางแบบว่าตลอดเวลาเลยครับ ช่วงนี้ก็ฝากทุกคนเนาะขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ